ได้ครับ ได้ครับ
จริงมา พี่กิน
พี่หนุ่มพี่หนุ่มมีอะไรถาม
ฮะ
ถามพี่เลยนะถามมีมีคนฝากถามว่าเขาเขาไม่ยอมตัดผมสักทีทำไม คือให้หล่อเหมือนในรูปอ่ะ
โน
ใช
ผมยาวนี่เล่ยหรอ
โอ้โหเนี่ย
จริง
นะ
เออลุคนี้คือเลิศสุด ยิ่งท่ายิ่งยิ่งท่าตอนเดินมาเมื่อกี้สะบัดผมนะ
นี่ นี่ถ้าไม่ใช่วันอาทิตย์นี่แซวแล้วนะเนี่ย
นี่รอพี่บุ้งคนเดียวเลยนะ
นะ
อ่ะพี่กิ้งครับ
ครับสวัสดีครับ
อี โอเคครับอีเวนต์แรกตั้งแต่เป็นพรีเซนเตอร์เจสุไลฟ์เป็นไงบ้างกับงานวันนี้
โอ้ happy มาก happy มากวันนี้ก็ผมว่ามันเข้ากับ บรรยากาศไปหมดเลยนะหมายถึงว่าช่วงนี้หน้าร้อนนะวันนี้เราก็มาพิสูจน์ความเย็นของลม Jisulife นะครับที่ไอคอนสยามวันนี้เป็น outdoor นะมันก็เหมือนกับว่า ผมก็ช่วงวันนี้ก็เอาพัดลมเป่าหน้าตลอดก็สบายเลยครับเหมือนอยู่ข้างใน
จริงๆเจสุไลฟ์มาตอบโจทย์คนไทยไหมไลฟ์สไตล์ของคนไทยไหม
โอ้ผมว่าผมว่าตอบโจทย์ที่สุดแล้วเพราะว่าเพราะว่าประเทศเรามันร้อนทั้งปีนะครับแล้วก็ เราก็หลีกเลี่ยงการออกไปข้างนอกไม่ได้อะไรเงี้ยผมว่าพัดลม ที่ผมเคยใช้แล้วกันมันไม่มีตัวไหนที่ที่มันแรงแล้วมันเสถียรแล้วเรารู้สึกว่ามันมันแก้ปัญหาให้เราได้แบบตรงจุดเหมือน Jisulife จริงๆอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นเหมือนอุปกรณ์ที่ทำให้เรากล้าออกไปใช้ชีวิตนอกไปทำนั่นทำนี่ได้อะไรเงี้ยครับ
มันช่วยพี่กินยังไงบ้างอะการกับการใช้เจสุไลฟ์
ก็ช่วยผมว่าหลักๆก็คือเรื่องเรื่องเรื่องเวลาที่เราอยู่ข้างนอกแหละเวลาเราไปออกกองเวลาเอ่อไปร้องเพลงคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยเวลา sound check หรืออะไรเงี้ยหรือว่าเวลาเราไปไปเชงเม้งกับที่บ้านผมว่ามันมันอยู่ได้ในหลายๆหลายๆบริบทนะเวลาที่เราออกมาอยู่ข้างนอกอะไรเงี้ยอย่างวันเนี้ยถ้าเราต้องอยู่ข้างนอกผมว่าการมีพัดลมที่ที่ลมมันแรงมันก็ทำให้เราโอ้โหไม่หน้ามืดไม่เป็นลมด้วยแล้วก็เย็นสบายครับ
เคล็ดลับเคล็ดลับการแก้แก้ร้อนของพี่กิน
เคล็ดลับการแก้ร้อนนะครับผม ก็ ซื้อ Jisulife
เออ
แล้วก็ เปิดอัดหน้าเข้าไปนะครับผม
เออ
อัดตัว
เออ
อัดหลังเข้าไปนะฮะ เดี๋ยวก็จะเย็นเองครับ
วันนี้เขาเปิดตัวหลายรุ่นเลยหลายแบรนด์เลยพี่พี่กินชอบรุ่นไหนที่สุด
ครับ ผมชอบตัว ตัวสีโครเมียมเนี้ยตัวเนี้ยครับผม เพราะว่ามันมันจะตัวเล็กกว่าอีกตัวอีกจริงๆผมว่าตอบนี้ก็ไม่ถูกนะเพราะว่าจริงๆแล้วแต่ละตัวมันมีฟังก์ชันของมันบางตัวมันเหน็บแล้วมันเป่าขึ้นมาโดยที่ไม่ต้องถือบางตัวมันจะตัวเล็กกว่าและเบากว่าหน่อยแต่บางทีเลยจะได้ลมแรงเราก็อาจจะต้องใช้ตัวที่มันใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงหรือบางตัวเป็นตัวหน้ากว้างอะไรเงี้ยผมว่าแต่ละอันมันก็มีมีฟังก์ชันที่มันตอบโจทย์การใช้งานที่ไม่เหมือนกันแล้วกันแต่จริงๆแล้วผมก็
ตัวมันมีฟังก์ชันเออ อ่า
มีทุกแบบแล้วก็ใช้ทุกแบบแล้วแต่ช่วงเวลาครับ
อ่า ความฮอตของพี่กินจีสุไลเอาอยู่ไหมฮะ
เอาอยู่ครับ เอาอยู่เอาอยู่ฮะเพราะว่าจีซูไลฟ์ลมเขาเย็นจริงๆนะฮะเย็นมาก
อ่ะฝากหน่อยพี่กินกับเวทีไลฟ์
ครับยังไงก็ฝากจีซูไลฟ์ด้วยนะครับทุกคนใครที่ชอบออกไปข้างนอกหรือเป็นคนขี้ร้อนหรือว่าเป็นคนที่รู้สึกว่าโอ้โหเมืองไทยนี่มันร้อนจังเลยนะก็อย่าลืมนึกถึงจีซูไลฟ์ไปลองใช้ดูว่ารับประกันว่าลมเขาแรงจริงแล้วก็ช่วยดับร้อนได้จริงๆนะครับฝากด้วยครับ
อ่ะพี่กิน
ครับผม
วันก่อนเห็นพี่เบลกับน้องๆบาสตีชวนไปเที่ยว
ครับ
เออไปเที่ยวไหนๆมาอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไปไปฟินแลนด์มาไปฟินแลนด์ด้วยกันมาใช่ครับ
ทริปนี้เกิดได้ยังไงพี่กิน
<laughs> ทริปนี้เหรอจริงๆก็ก็คือน้องๆเขาเขามา มาเที่ยวอังกฤษอะไรเงี้ยครับน้องๆมาเที่ยวอังกฤษแล้วเขาก็เลยเหมือนกับว่าชวนอยากจะออกไปจากลอนดอนบ้างเพราะว่าอ่ามันมัน มันมันอยู่ไม่กี่วันมันก็เขาคิดรู้สึกว่าเขาเขาก็เริ่มเบื่อแล้วอะไรเงี้ยครับเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาอยากไปที่ที่มันแบบหนาวๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเขาก็เลยเสนอฟินแลนด์มาผมก็เลยอ่ะก็ไปสิไปด้วยก็ไปอะไรเงี้ยครับผม
เราเป็นไกด์เลยไหมเราเหมือนเราเคยไปมาแล้ว
ฟินแลนด์เหรอครับ
เออ
ไม่ไม่เคยเลยฮะเป็นเป็นก็ช่วยช่วยกันจัดทริปนี่แหละว่าว่าน้องๆก็อยากไปไหนเราก็ช่วยแบบช่วยกันจองช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอาจริงไม่เคยเหมือนกันเหรอ มันมีหลาย moment มากเลยนะที่รูปถ่ายที่ออกมาเป็นไงบ้างชอบดู moment ไหนที่สุดที่ไหน
โอ้ชอบทุก moment แหละเพราะว่ามันไปกับน้องๆก็มันแบบ น้องๆเขาน่ารักนะน้องๆเขาน่ารักแล้วก็เขาก็พาไปทำอะไรแบบสนุกสนุกอะไรเงี้ยใช่
อ่าฮะ อ่าฮะ คนไหน สุดที่สุดในในทริปนี้สำหรับน้อง
คนไหนสุดเหรอ คือถ้าผมถ้าผมคุ้นเคยแล้วกันก็น่าจะเป็นอ่า น้องชายภูทชัยกับกับน้องจินวุกอะไรอย่างเงี้ยก็ก็จะค่อนข้างคุยกันแล้วแบบถูกคออะไรอย่างเงี้ยครับผม
ๆใช่อ่า อ่าฮะ พี่เบลเป็นไงบ้าง
พี่เบลก็เหมือนเดิมฮะเหมือนเดิมเขาก็ ตัวใหญ่วัยเด็กครับผมเป็นแบบจิตใจเด็กหมายถึงว่าแบบเที่ยววัยรุ่น
อ่า อ่าฮะ อ่า
ฮะ
กลายเป็นทีนี้ใครต้องคอยเลี้ยงไข่
อ่า
ใครต้องคอยเลี้ยงใครเหรอจริงๆสี่สี่คนเนี่ยก็คือ เหมือนเด็กแล้วก็จะมีเพื่อนของผมอะไรเงี้ยอีกคนหนึ่งที่เขาแบบ เป็นเหมือนคน organize อย่างเงี้ยเขาก็จะคอยคอยดูแลคอยแบบจองนั่นจองนี่คอยแบบหาของกินอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แสงเหนือเป็นไงบ้างสวยไหม
แสงเหนือเหรอฮะ จริงๆก็สวยนะแต่ว่า
อ่า
พอไปเจอของจริงมัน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 ไม่ชัดเหมือนในรูปแล้วกันหมายถึงว่ามันจะเห็นเป็น
อ่า
เป็นวุ้นๆนะฮะแต่ว่าถ่ายรูปมาแล้วก็ชัดชัดขึ้นมา
อ่า หลายคนบอกว่าต้องขึ้นกับดวงด้วยนะไม่ใช่ว่ามันจะเห็นทุกครั้งที่ไปอะไรเงี้ย
ครับใช่ครับใช่
ถือว่าเราดวงดีแต้มบุญดีนะ
ก็พอพอมีว่างพอมีดวงบ้าง
อ่าอ่า
ครับ ไอ้นะฮะ
ไว้ไหม moment นั้น
เออ
ก็มีถ่ายถ่ายเก็บไว้แล้วก็มีมีลงรูปไปด้วยฮะใช่นิดๆหน่อยๆไอ้นะฮะ
มีส่งให้ใครบ้างไหม มีส่งให้ใครบ้างไหมพี่
ก็ไม่มีส่งมีส่งให้ให้เพื่อนครับให้ช่วยตุ้งหน้าให้หน่อย
เออ <laughs>
เราเล่นเราเล่น ครับ
ไม่ส่งให้พีเหรอ
ไอ้นะฮะ
ไม่ไม่ส่งให้พีเหรอ
โอ้ยเขาไม่อ่านไลน์ด้วยซ้ำพี่เขาไม่เขาไม่อ่านไลน์หรอกถ้าเขาอ่านไลน์ก็ส่งให้ครับ
อ้าวอีกแล้ว อ่า อ่า
ครับ
แต่ล่าสุดทุกคนเห็นแล้วตกใจเหมือนกันนะ บิวกิ้นพีพี wedding อะไรทั้งอย่างเค้กเกอร์ก็มา
อ๋อฮะ
เออ ยังไงคะ
อ่า ฮะ
ยังไงแจกซองแจก
นี่ เขาย้ำผมเลยว่าไม่ให้ผมพูดเลยเรื่องเนี้ย
อ่า อืมอ๋อแต่
เนี่ย
อืมอ่า
การ์ดอะไม่ให้พูดนะฮะ
อ่า อ่า
เรื่องเนี้ย
อ่ายังไง
ผมอยากจะพูดใจจะขาดแล้วเนี่ยพี่
อ่า
ก็เป็นเป็นผมว่ามันเป็น อีก part หนึ่งของ The Red Project หลังจากนอกอ่านอกจากเรามีซองแดงแต่งผีเรามีเอ่ออัลบั้มที่ประกอบภาพยนตร์แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ยังมี อ่า The Wedding เอ็กซ์ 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 นี่แหละก็เป็น
อ่า
เป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งที่อยู่ใน The Red Project แล้วกันจะเป็นอะไรก็เดี๋ยวคิดว่าอีกไม่นานก็เดี๋ยวจะคอยประกาศให้ให้ให้ได้ดูกันว่าคืออะไรครับ
พอพอแจกพอแจกซองแล้วก็แต่งงานเลยเหรอ
แจกซองแล้วก็ ฮะ
เออแจกซองเสร็จแล้วก็งานแต่งเลยเหรอ
อะไรนะฮะ ซองอะไรนะฮะ
ซองแดงไงเออ
อ๋อไปถึงหนังใช่ไหม
เออ
ก็จะรอติดตามแล้วนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวจะเขาจะค่อยๆตามประกาศไป
อ่าแต่
ฮะ
จะเป็นการสานต่อ
แต่ที่
end credit ไหม
อ่า
ไปนะฮะ
เออสานต่อไหม
เป็นการสานต่อ
ที่คืออะไรนะ
สานต่อสานต่อครับสานต่อสานต่อ
อ่า อ่า
สานต่อจาก End Credit ใช่ครับ
ได้ได้ธีมของงานหรือยังงานแต่งมันต้องมีธีม เออเออจริง
เหรอ อันนี้เป็นธีมงานแต่งนะฮะ
อ่า
ตามธีมงานแต่งฮะ ตั้งงานแต่งต้องมีธีมด้วยเหรอ
ม
ใช่มีธีม
ี
เหรอ
อืม
อย่างงานแต่งพี่เป็นธีมอะไรฮะ
ไม่มีแฟนเลย
อ๋อ
บิวกิน
อ๋อไม่ทำ
บิวกิน
ไม่อย่างเช่นอะไรอ่ะหมายถึงว่างานแต่งเป็นธีม
อ่า
ธีมสีเขียวธีมในสวนธีมอะไรอย่างนี้
อ๋อ อันนี้ก็เป็นธีมแบบอ่ามีความ วัฒนธรรม ไทยจีนอะไรอย่างเงี้ยอ่ามีความซองแดงแต่งผี
อ่า
อ่า
อืม
คุยกับคุยคุยกับเจ้าสาวหรือยัง อ๋องานแต่งต้องมีเจ้าสาว
มีเจ้าบ่าวเจ้าสาวไง
อ๋อ
คุยกับเจ้าสาวแล้วฮะ
อ่า
ไม่รู้จะคุยอะไรกับเขา เนี่ยผมตอบไม่ถูกเลยเนี่ยวันเนี้ย ก็ก็จริงๆก็คุยคุยกันเรื่อยๆคุยกันเรื่อยๆครับคุยกันตลอด
อืม แต่ที่แน่คือเป็นงานคู่แหละอ่ะที่เราจะเห็นอ่า
เป็นงานคู่ครับเป็นงานคู่ใช่ครับ
เร็วๆนี้ไหมฮะ
เร็วๆนี้ครับเร็วมาก
จะประกาศ final วันไหนยังไง
ผมผมคิดว่าอีกอีกไม่เกิน ไม่เกินสิ้นปีนี้แหละน่าจะมีรายละเอียดมาจนครบครับ
ไม่ไม่เกินปี
ไม่เกินสิ้นปีครับ
โอ้โหยาวชุดนะพี่คิดนี่มันนี่มันแค่ไตรมาสสองเองนะ
จริงๆเอาแต่ถ้าเดือนหน้านี่ก็ยังไม่เกินใช่ไหมฮะอาทิตย์หน้าก็ยังไม่เกินนะฮะแต่ว่าก็
อ่า อ่า
เร็วๆนี้แล้วกันเพราะว่าเขาไม่อยากให้ผมพูดเยอะเนี่ยพี่การ์ดครับเขาไม่อยากให้ผมพูดเยอะ S C C A R D ครับ
อ่
อ่า
ไป
า
ถามเขาได้
เออ
ใช่เราไปถามเขาดูได้
เนี่ยหลายคนพอเห็นอย่างนี้หลายคนเป็นห่วงสงครามกดบัตรต้องมาอีกแล้ว
เออ
อะไรนะฮะ
สงครามกดบัตร
สงครามกดบัตรต้องมาอีก
โอ้ยอย่าพูดเรียกเป็นสงครามเลยเขาเรียกว่าเป็นอ่ะวาระจิตถีมารวมตัวกัน
อืม
นะฮะเป็นมาช่วงเวลาที่ดีกันนะครับผมก็อย่ามองเป็นสงครามเลย
อ่า และคุณลุ้นน่ะอยากจะได้กลัวไม่ได้บัตรอะไรอย่างเงี้
ฮะ
ย
ก็
มีข้อแนะนำไหม
ก็มีข้อแนะนำใครที่ ใครที่ไม่ได้บัตรนะครับ เราก็มีบัตรออนไลน์
อ่า
มีบัตรออนไลน์มีบัตรออนไลน์ให้ให้มาดูไลฟ์กันได้ครับ
แต่ตอนนี้
อะไรนะฮะ
คาถากดบัตร
คาถา
บัตรบัตร
โอ้คาถาเหรอ
ตรงไปที่ที่เพิ่งแต่งตัว
ยากจังเลย คาถาเหรอ แล้วก็นี่แหละคิดไว้ในใจคิดดีทำดีไงคิดดีทำดี
อ่า
ฮะ กดเดี๋ยวมันก็ดีเองอ่า ฮะ
พูดถึงรางวัล
พูดถึงล่าสุดเพิ่งไปรับรางวัลมา
ครับ ครับผม
ต่อสมาคมผู้กำกับ
เป็น
ครับ
อ่า
ไงบ้าง
กับหลานมา
ก็ก็ดีใจดีใจมากเพราะว่าเพราะว่าจริงๆแล้วอ่า หลานมาก็ก็เป็นงานที่ที่อ่าผมประทับใจแล้วผมก็มีมีความทรงจำดีๆกับกับงานนี้เยอะมากอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นงานที่เรา ที่เรารักแล้วก็ภูมิใจแล้วเราก็ผูกพันกับทีมงานมากๆอะไรเงี้ยพอเราได้รางวัลกับกับงานงานนี้ เราก็รู้สึกดีใจที่ที่คนให้คุณค่ากับงานของเราอะไรเงี้ยผมว่าหมายถึงว่า มันเหมือนช่วงเวลาที่ที่ที่เรามีกับทุกๆคนอะไรเงี้ยทีมงานรวมถึงคนดูในช่วงเวลาที่มันอยู่ในโรงหรือหรือคุณค่าของหนังที่มันถัดมาอะไรเงี้ยมันมันได้รับการให้คุณค่าผมว่ามันเป็นเรื่องที่ ที่น่าดีใจแล้วมันเหมือนว่ามันก็เราเราเราพอเรื่องมันเราก็อมยิ้มไปด้วยพอเป็นพอเป็นหนังเรื่องนี้อะไรเงี้ยครับ
จริงๆเราตอนเราทำเราคาดหวังมากไหมคาดหวังว่ามันจะมามีจุดนี้จุดที่เราแบบได้รางวัลอะไรเงี้ยตอนที่เราทำมัน
จริงๆผมไม่ได้คาดหวังเลยนะเพราะว่าจริงๆแล้วผมว่า ผมว่าหลานมา ในในในวันนั้นในวันที่เราเริ่มทำอะไรเงี้ยเราเรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่ง มันเป็นสิ่งใหม่ด้วยซ้ำอ่ะผมว่ามันเป็นมันมันมี มันมีวิธีการเล่าหรือว่ามีวิธีการทำงานที่ที่เรารู้สึกว่า เราจะลอง experiment สิ่งสิ่งนี้ไปด้วยกันกับทีมงานทุกๆคนด้วยอะไรเงี้ยผมเลยรู้สึกว่าในเรื่องของผลลัพธ์เราเราไม่ได้คาดหวังอะไรที่ที่มัน ที่มันชัดเจนหรือเป็นชิ้นเป็นอันขนาดนั้นมากกว่าอะไรเงี้ย
อย่างที่บอกว่ารางวัลนี้มันเป็นรางวัลที่ผู้กำกับของไทยเรา
ครับ
ให้เออสำหรับตรงเนี้ยกินรู้สึกไงบ้างที่ผู้กำกับหลายๆคนเขาแบบ
ครับ
เห็น
เห็นเห็นแบบความ
ก็
ความสามารถ
ก็ต้องขอบ
ฝีมือเรา
ของกิน
ขอบคุณพี่ๆผู้กำกับนะครับผมก็เป็นหนังเรื่องแรกนะครับขอบคุณที่ที่โหวตให้ผมนะครับแล้วก็ขอบคุณที่ชื่นชอบหลานมาแล้วก็ขอบคุณที่โหวตให้ทีมงาน อีกหลายๆฝ่ายเลยนะครับผมก็ขอบคุณจริงๆนะครับแล้วก็ เป็นกำลังใจผมว่ามันเป็นกำลังใจสำคัญให้กับให้กับผมแล้วก็คนที่รักหนังเรื่องนี้คนที่ทำหนังเรื่องนี้ทุกๆคนเลยเนี่ยครับ
อย่างที่บอกเนาะชื่อบิวกิ้นอ่ะเป็นชื่อที่แบบว่าติดแบบกี่ไตรมาสไตรมาสก็ติดหมายถึงว่าแบบเป็นปีทองของเราตั้งแต่ปีที่แล้ว
ติดติดอะไรอะพี่
ความฮอตความ
ติดบูโรเหรอหรืออะไร
ความฮอต
ฮอตความฮอต
อ๋อ
ความฮอตตั้งแต่แบบสองสามปีจนถึงนบัดนาวอะไร
ไม่หยุด
อ๋อ
อย่างเงี้ยแบบเป็นเป็นปีปีทองของเรา
ไม่ฮอตแล้วพี่เพราะผมมี
อ่า
จี ซู Live แล้วไง
อ่า
ปีนี้มันเป็นปีของพีพีเขาพี่เห็นไหมเขามีคอนเสิร์ตมีอะไรผมก็เรื่อยๆเรื่อยๆอยู่ไปเรื่อยๆฮะ
เอาเนาะ
ก็
แต่เราก็ไม่
เออ
แต่เราก็ไม่ทิ้งช่วงความฮอตเลยนะคือมีกระแสอยู่ต่อเนื่องสำหรับ
จริง
ก็
บ้านเรา
ก็ยังผมคงขอบคุณมากกว่าเพราะว่าจริงๆแล้วผมก็ช่วงจริงๆผมเพิ่งจะกลับมาได้ได้ ไม่ถึงอาทิตย์เลยนะเนี่ยแล้วก็ช่วงที่ผ่านมาก็มีแวบไปแวบมาอะไรเงี้ยก็ดีใจที่ที่อ่ายัง มีคนคิดถึงมีคนอ่าให้คุณค่าแล้วก็มีคนอยากจะ ทำงานด้วยร่วมงานด้วยอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณมากที่ที่นึกถึงกันนะครับแล้วก็ตอนนี้ผม กลับมาแล้วนะฮะ
แต่
ติดต่อได้เหรอ
ติดต่อได้
แต่แต่แต่กลับมานี่ทำ
<laughs> งานแสดงอะไรก็มาได้นะฮะ
แต่กลับมานี่ทำงานไม่หยุดเลยนะงานอีเวนต์มีไม่หยุดนะ
อืม
ครับ
ยาวถึงสงกรานต์เลยเนี่ยมันเป็นข้อบทพิสูจน์ว่าความมั่นของพี่กิ้นไม่หายไปจริงๆ
เออ จริง
โอ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผม
จริงๆแล้วเอาช่วงสงกรานต์นี่มันเป็นช่วงที่พักผ่อนอะไรเงี้ยอย่างพี่มันทำไมกลับมา
อืม
ครับ
ทำงานเยอะขนาดนี้
จริงๆปกติสงกรานต์ผมจะไม่ทำงานครับทุกๆปีอะไรเงี้ยผมไม่เคยรับงานแต่ว่าผมรู้สึกว่าอ่า ผมพักผ่อนมา มานานแล้ว <laughs> รู้สึกว่ามันอ่าผมว่ามันเราเรารู้สึกว่าพอพอเราพักเราหยุดอยู่เฉยๆไปนานอะไรเงี้ยมันเหมือนว่ามันเป็นช่วงที่เราจะต้อง จูนตัวเองกลับเข้าสู่โหมดการทำงานด้วยอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเอ๊ะสงกรานต์มันเป็นมันเป็นจังหวะที่ดีที่เราจะได้ เหมือนกับว่า มาแบบ trigger energy ตัวเองได้มาเจอกับคนได้มาแบบมีความสนุกสนานในการทำให้เหมือนกับว่าโมเมนตัมของเรามันมันไปมันเปลี่ยน beat มาเป็นสู่ beat การทำงานอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเอออยากลองแบบอยู่กรุงเทพงานสงกรานต์แล้วก็แล้วก็ไปสนุกกับ ชาวไทยสงกรานต์กันดูครับผม
แสดงว่าคิวสงกรานต์ปีนี้ก็คือแน่นเอียด
โอ้ยไม่ขนาดนั้นนะพี่ก็มีมีบ้างมีบ้างมีบ้าง
แต่มีชื่อพี่กิ้นทุกงานเลยนะ
ใช่แต่มีชื่อบิวกินทุกงานเลยนะ
ก็มีบ้างมีบ้าง <laughs> มีบ้างมีบ้างเดี๋ยวคนเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ว่างว่างว่างนะว่าง
เออ เออ เออ
ยังว่างอยู่บ้างฮะ
อืมมีซ้อม
ไอ้นะฮะ
ซ้อมซ้อมเรื่องการ
ท่าเต้นสงกรานต์เลยยัง
ถ้าเต้นสงกรานต์เหรอฮะ เอาอีกแล้วชงยากๆมาอีกแล้วได้คาถาละ ลำวงเหรอ
อืม
เออ
อ่า
อ่า
อะไรแบบอะไรแบบนี้
เออ
อะไรแบบ
แต่แต่
ตายละ
ในส่วนของชุดเสื้อผ้าพีพี
ฮะ
เออพี่
เขาบอกว่าพีพีเขาจะแบบต้องการสีขาวต้องการ see-through ปีนี้เขา
ครับ
เออ
จะแต่งแบบนั้นไปงานสงกรานต์
ปีนี้เขาจะสีอะไรนะฮะ
เขาจะ see-through
See through
see-through บางๆ
เออ
ฮะ
ซ้อมเปียกซ้อมเปียก
ซ้อมเปียกของเราล่ะ
ซ้อมเปียก ผมผมก็น่าจะแต่งเป็นอ่าพวก
เสื้อผ้าเราเป็นแบบไหน
bodysuit wetsuit นะครับ แล้วก็ใส่พวกอ่า snork snorkel แล้วก็ตีนกบแล้วผมก็
ชุดกันน้ำเลย เออ
ขึ้นเล่นเลยฮะ ฮะ ก็ผมผมผมว่านะผมไม่ได้ใส่ see-through อย่างพีพีก็คงไม่ไหวนะเพราะว่าผมไม่ได้แบบ ฮอตเซ็กซี่เหมือนพีพีเขานะผมก็จะมา แบบมิดชิดมิดชิดเรียบร้อยแล้วกัน
แต่พร้อมเปียกไหมพี่กิ๊ก
ฮะ อะไรนะฮะ
พร้อมเปียก
พร้อมเปียกไหม
สงกรานต์ก็ต้องมีบ้างนะก็ต้องมีบ้าง กับพี่ๆเหรอฮะ
เออชุดมันต้องเออ match กันอะไรเงี้ย
ก็จริงๆมีคุยมีคุยกันบ้างมีคุยกันบ้างว่าเอ้ยพอพอเราเล่นเล่นต่อกันอะไรเงี้ยเราจะวางโชว์กันยังไงอะไรเงี้ยครับ
อ่า แสดงว่าชูสงกรานต์นี่ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาครับผมไม่ธรรมดาก็เพราะว่าสงกรานต์ปีนี้มันเปียกนะครับโชว์ธรรมดาก็ไม่เปียก
อ่า
เรื่อง
ฮะพอมันเปียกก็พิเศษเลย
นะ
ครับ
เออ อ่ะ
โอเค
ขอบคุณคร
ขอบคุณครั
บั
บ ยังไง
อินเสิร์ตนะคะ
กล้องแดงได้ครับ
ค่ะแต่พี่
เจ้ามึงแรงมาก
ฮะ
แรงมาก